ได้กับคนสุดท้าย ระวังไมค์
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกันวรากาสุขค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่ามายกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า โรงเรียนบูรณะลำลึกค่ะ วันนี้หนูจะมาเล่าเรื่องสวนพฤกษศาสตร์สากลภาคใต้ค่ะ เหตุผลที่หนูจะมาเล่าเรื่องนี้คือ สถานที่ท่องเที่ยวนี้เป็นสถานที่ที่น่าสนใจ มีความรู้และน่าศึกษาค่ะ เพื่อที่จะได้มาเล่าให้ทุกคนสามารถได้ศึกษาความรู้กันค่ะ สวนพฤกษศาสตร์สากลภาคใต้ หรือทุ่งค่าย ตั้งอยู่ที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าทุ่งค่าย อำเภอย่านตาขาว เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำหรับนักท่องเที่ยวทุกวัย ที่ใฝ่เรียนรู้ศึกษาธรรมชาติ และพันไม้ ส่วนสวนพฤกษศาสตร์แห่งนี้ได้รับการคัดเลือกให้เป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิตต้นแบบหนึ่งในห้าแห่งของภาคใต้ จากแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิตต้นแบบทั้งหมด สามสิบเอ็ด แห่งทั่วประเทศ ของสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาแห่งชาติ ภายในสวนพฤกษศาสตร์มีสวนประเภทต่างๆ อาทิสวนรวมพันไม้แห่งความรัก สวนพฤกษศาสตร์พื้นบ้าน สวนอนุกรมวิธาน คือแหล่งรวบรวมพันธุ์ พืชถิ่นใต้ และสวนสันฐานวิทยา คือเรียนรู้ลักษณะต่างๆของพืช แล้วก็สวน กล้วยไม้ สวนพืชทนแล้ง แหล่งรวบรวมพืชที่ปรับได้ สวนเฟิร์นพืชกินแมลง ซึ่งพบมากบริเวณรอบนอกพื้นที่ป่าพรุ ตลอดจนวงยางและวงปาล์ม ทั้งปาล์มเจ้าเมือง ปาล์มหลังขาว ปาล์มพระราหู กระเพาะสี่สิบ และปาล์มช้างร้องไห้ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ห้องสมุดพฤกษศาสตร์ พิพิธภัณฑ์พืช ห้องประชุม พื้นที่สำหรับกางเต็นท์และกิจกรรมค่ายพักแรม บ้านพักรับรอง ศูนย์ประชุมทางวิชาการ นอกจากนี้มีเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติ ให้เลือกหลายเส้นทาง โดยรอบแต่ละเส้นทาง จะตัดผ่านป่าดิบที่ลุ่มต่ำ รวมทั้งป่าพรุซึ่งมีพันธุ์พืชที่น่าสนใจมากมาย ที่สำคัญคือ เส้นทางสะพานศึกษาธรรมชาติเรือนยอดไม้ แห่งแรกและแห่งเดียวของประเทศไทย มีความยาว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เมตร มีหอคอยเชื่อมต่อระหว่างสะพานแต่ละช่วงหกหอ จากชั้นต่ำที่สุดไปจนถึงชั้นสูงที่สุด รวม สาม ระดับ แต่มีความสูงตั้งแต่ สิบถึงสิบแปด เมตร การเดินทางไปสวนพฤกษศาสตร์ อยู่ห่างตัวอำเภอเมืองตรัง ไปตามถนนสายตรังปะเหลียน ตามทางถนนหลวง หมายเลข สี่ศูนย์สี่ ประมาณ สิบเอ็ด กิโลเมตร สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ โทร ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง หก หก หรือ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง หก สาม สี่ ศูนย์ สอง เจ็ด สรุปคือ สวนพฤกษศาสตร์สากลภาคใต้เป็นสถานที่ที่น่าท่องเที่ยว ร่มรื่นและอุดมสมบูรณ์ เราจึงควรอนุรักษ์รักษาไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ